ตอนนี้เด็กๆกำลังคึกนะคะเดี๋ยวเราพาไปวิ่งบ้านกันเร็ว
วันนี้มาคึกมาคึก เอา โอ้กระโดดขึ้นไปเลยเนี่ย
ใจเย็นๆ
มาคึกเลยอ้วนฮะ นุ่มไล่กัดมันเลยกระโดดโอ้โหกระโดด เอากระโดดปุ๊บโอ้โหสุดยอด
เก่งมาก
ยอดเลยครับ
อะไรหมูหวาน
หวานขึ้นไม่เป็น
โอเคโอเค
คึกอะไรกัน ฮะคึกอะไรกัน ออกไปเล่นยังไม่พออยู่ครับ นุ่มหน่อยยัง อะไรมันนุ่มฮะ
ไหนอ่ะ ไปกินข้าว ได้เวลากินข้าวแล้ว
ไม่ฝึกขอมือก่อนฝึกหมูนุ่มก่อนดิ
กินขนมให้ค่ะ
อยากกินขนม
คอยก่อนคอยคอย เอาสวัสดีหมูนุ่มสวัสดี เก่งมากหมูหวาน เอาหมูนุ่มสวัสดีนะ
หมูนุ่มสวัสดีด้วย
หวานนั่งคอย
บอกคอยดีๆก่อน
คอยคอย
นั่งดีๆ
หวานคอย โอเคหวานสวัสดีค่ะหมูนุ่มคอยก่อนใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆลูก หวานสวัสดีก่อนสวัสดี ใจเย็นๆ
ทับหัวแล้ว
สวัสดีก่อน หมูหวานลูกโอเค หมูนุ่มหมูนุ่มหมอบหมอบ โอเค นี่ครับลูกๆคอยคอย คอยโอเคคอยนะ คอยนะคอยคอย หมอบหมอบ
เอ้เก่งมากหมูนุ่มหมอบ
หมูหวานไม่แย่งค่ะ
บอกหมูนุ่มกระโดดหน่อย
เดี๋ยวหมูหวาน
นี่ให้มืออย่างเดียวเลย
หมูนุ่มกระโดดกระโดดกระโดดโอ้โห่เก่งมากเก่งมากอ่ะคอยคอย
นี
หวานสวัสดีค่ะ เก่งมาก หมูนุ่มกระโดดโอ้ยเก่งมากคอยนะคอย
นี่
อ่ะหวานสวัสดี
หวานทำได้เปล่า
ไม่ได้
หวานให้มือได้อย่างเดียว
หมูนุ่มสวัสดีเหรอ
กระโดดอีกให้หมูนุ่มกระโดดอีก
กระโดดโอ้ยเก่งมากแม่จะรับไม่ไหวแล้วเนี่ย
ไป
อ่ะที่สุดท้ายยังไม่ได้สั่งเลยคอยคอยก่อน
ยังไม่สั่งเจนหมูนุ่มใจเย็น
หมูนุ่มกระโดดโอ้ย เก่งมากเลยค่ะเดี๋ยว หมดแล้วอ่ะ
หมูนุ่มบอกยังหิวอยู่เลย
หิวเหรอเอาอีกเหรอลูก กระโดดดิกระโดด กระโดด หมูนุ่มกระโดด เดี๋ยวกระโดดเนาะ
นุ่มกระโดด กระโดด
อุ้ยไม่ทำแล้วเหรอลูก
ไม่มีขนมทำไม่ได้เลยเขาเนี่ย ไป
มากินข้าวกัน
โอเค
ได้เวลา กินอาหารกันแล้วนะเด็กๆเอาเลยหิวยัง
นุ่มอร่อยไหมครับ
อร่อยมาก
กินเยอะจะมีพลังพรุ่งนี้ กินเลอะเทอะอีก
เขาใช้จมูกเขี่ยอาหารเม็ด
ไม่ต้องทำหน้าเครียดด้วยหมูหวาน
แค่กินข้าวเองลูกไม่ต้องเครียด
นุ่มอร่อยไหมครับ
คนจะกินมาแอบถ่ายทำไมใช่ไหมหมูนุ่ม อร่อยใช่ไหมคะ นี่หวานหมดแล้
อ้าว เกลี้ยงเลยเดี๋ยวก็มาแย่งเขา
ว เอา โดนแย่งแล้วลูก โดนแย่งแล้ว
หมดแล้วครับเก่งมาก โอ้เราก็ไปให้น้ำให้ท่านะครับแล้วก็พาลูกไป ฉี่ไปอึนอกบ้าน แล้วเดี๋ยวก็พาเข้านอนเข้าใจไหมครับหมูนุ่มฮะ
ใช่แล้ว
หมูนุ่มเข้าใจไหม โอ้โหสุดยอดเก่งเก่งมากครับ มากครับ
นอนได้แล้วนะดึกแล้วห้ามตื่นมากวนแม่ตอนดึกๆนะ รู้ไหมหมูหวาน
ใส่แพมเพิร์สด้วย
<laughs> ใช่ ใส่แพมเพิร์สไว้นะ
เป็นเมนนี่
นอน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 
นอนครับหมูนุ่มนอนเนี่ยหมูนุ่มสลบแล้วดูหมูนุ่มดิ
ฝันดีนะลูก
มานอนกันนอนเบียดกัน
นอนได้แล้ว Good night เหรอ นุ่ม good night ทุกคน
จับจองพื้นที่
อะไรหมูหวานได้ยัง
คืออะไร
ได้ยัง
หวานได้ที่นอนยัง
นอนทับหน้าหมูนุ่มเลย
ทับมาเลยหมูนุ่มบอกอะไรวะเนี่ย
อะไรวะ
ตื่นเลย หาว
ง่วงแล้ว
ง่วงก็นอน
นอนได้แล้วอีอ้วน พรุ่งนี้เจอกัน
โอเคปิดไฟ
หมูนุ่มตอนนี้เราใกล้ถึงแล้วนะตื่นเต้นไหมลูก มาเที่ยวราชบุรีครั้งแรก ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
หมูหวานไม่ได้มานะครับทำไมหวานไม่มา
เพราะหมูหวานเป็นฮีทนะคะไม่สามารถมาได้ ถึงแล้วถึงแล้วหมูนุ่มถึงแล้ว เราจะเลี้ยวเข้าแล้ว
ถึงแล้ว
ง่วงนอนไม่ได้นะลูกตื่นเร็ว ลงมา หมูนุ่ม
ไม่มาแล้วแหละใส่ไม่แข็งแล้ว เอา
เอากลับบ้านแล้ว เอานั่งรอเลย โอ้โห
โอ้โห โอ้โห มันอุ้มอะไรวะเนี่ยอุ้มเด็กเลย
หมู
สายรัดคอลูกอะ
มีแรงมีแรงแล้ว
อุ้มจะเดินไหวไหมเนี่ยดูเหนื่อยๆดู ขี้เกียจเดินนะ ค่อยเดินจากเนี่ยข้างหน้าตลาดจนถึงหลังตลาด
ลองดู ไปดูเขาแข่งเฉยๆก็ได้ถ้าหมูนุ่มไม่เดิน
เดินแค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว
อุ้ยเก่งจังเลยลูก
โอ้โหเก่งมากครับแต่เดิน ความเร็วเท่านี้คงเดินไม่ไหว
เอาวิ่งเขา เมื่อกี้เขาวิ่งเอา
วิ่งแล้ววิ่งแล้วหมูนุ่มแล้ว เก่งมากครับ
ดูสิหนูชอบอะไร
ที่นี่ก็เป็น Fish Village ครับตลาดกลางปลาสวยงาม ใครที่ยังไม่ดูคลิป Fish Village นะครับก็ดูได้ที่ตัวไอมุมขวาบนเลยครับ
อุ้ยชนะชัวร์ดูวิ่งเลย
เฮ้ยดูเดินสุดยอด
เก่งนะ
โอ้นุ่มเดินงี้ชนะชัวร์
ไม่แวะไม่แวะไป โอ้ยเก่งจังเลย
เก่งมากครับดูว่ามีปลาอะไรบ้างโอ้โห นี่ร้านประกัด โอ้ ไม่เอาไม่แวะวันนี้เราพาหมูนุ่มมาแข่ง ถึงจุดลงทะเบียนแล้ว
สำหรับนะ
กว่าจะเดินมาถึง
ที่มาเดินเยี่ยมชมในตลาดปลาของเรานะครับ
หมาเหนื่อยแล้วเนี่ย
แล้วก็วันนี้นะฮะบรรยากาศของวันอาทิตย์นะครับกับการแข่งขันนะ
ไปแล้วหมูนุ่ม
Walk Rally สุนัขพันธุ์เล็กนะครับ
หมูนุ่มไป
นะสุนัขพันธุ์เล็กนะครับ
ไป
ก็ลงทะเบียนได้แล้วนะครับ ตอนนี้เลยนะฮะมาลงทะเบียนได้เลยนะครับ
เดี๋ยวเจอหมูนุ่ม
พามันไปพักก่อน
หมูนุ่มไม่เห่าเลย
ใช่เดี๋ยวเราพาน้องไปพักก่อนนะคะ ไปแล้ว
แค่เดินมาสมัครนี่ก็เหนื่อยนะหมูนุ่มเนี่ย อ้วนกว่าใครเขาเลยอะใครอ้วนเนี่ย จะวิ่งตามคนอื่นเขาทันไม่อ้วนขนาดนี้ หมูนุ่มวิ่งตามทันไหมครับอ้วนขนาดนี้ฮะ นุ่มสวยไหม
ไปแล้วไปแล้ว
ดู
หอมกันใหญ่แล้ว หอมนุ่มหอมนุ่ม หอมหอม
มีการก็มีการกันหน่อย
ไปที่ไหน
อ้วนโอ้โหสุด
ผมก็ดีข้างใหญ่เลย
ไอ้อ้วนสองตัว
ตัวผู้ตัวเมีย อ๋อ
ใจเย็นลูก
กระดิกหางใหญ่เลยไม่ค่อยเจอตัวเล็กๆเท่ากันแต่ว่านี้ตัวนี้ใหญ่
ไปดมเขา
ใช่
น้องปอมปอมใช่ไหมครับเป็นสมาชิกในชมรมคนรักสัตว์เลี้ยงราชบุรีบ้านโป่งยัง เป็นนะครับน้องบีเกิลเป็นยังครับเป็นแล้วนะครับคุณ ศรีเป็นกำลังสมัครอยู่นะครับ โอเค หมูนุ่มและคุณเรนะครับเอกสารนำทาง
นะฮะนี่เปรียบเสมือนลายแทงนะครับต้องไปให้ตรงจุดนะฮะ
หมูนุ่มมาแล้วครับ
ฮะภาพถ่ายต้องถ่ายให้เหมือนเป๊ะเลยนะครับ
นะครับ
นุ่ม
เหลือเวลาอีก
สู้สู้สู้ครับนุ่มอ้าว
30 วินาทีตัวที่2 จะเริ่มออกเดินทาง
นอนแล้วครับหมูนุ่ม
ใครที่มาเป็นคู่นี่เปรียบนะครับได้เปรียบ
นุ่มไม่ไปแล้วเหรอ เดิน
ต่อไปครับปอมปอมฮะเชิญครับปอมปอม เดี๋ยวเราจะไปเจอกันนะฮะ
ไปไหนอ่ะ
น้องปอมปอมนะฮะ
อ๋อเขาให้ ทำตามนี้ถ่ายรูปให้ได้ตามนี้เหรอ
ต้องย้ำนะครับว่าถ่ายให้เหมือนแบบเป๊ะนะครับ
เจี๊ยบครับเยี่ยม โบนี่อยู่ตรงนี้นะครับกติกา
ห มาต้องวิ่งไปหาเจ้าของ
หมาของใครมาถึงตัวคือสัมผัสหมา ตัวนั้นชนะนะครับพร้อมนะครับ
มีเวลาไหมฮะไม่มีนะครับ
ไม่มีฮะ
ไม่มีเลยนะฮะ
พร้อมนะครับ
หมูนุ่มจะสู้ไหวไหมครับฮะ
เรียกได้นะครับ พร้อมนะครับ1 2 3 ปล่อยสายครับ
หมูนุ่ม
ปล่อยสายจูงฮะ
นอนอย่างเดียว
ไป
แล้วแต่ครับ
แวะแล้วเรียบร้อย
แล้วแต่ครับ
อ้าวอ้าว อ๋อเรียบร้อย
เรียบร้อ ย เรียบร้อย
เดี๋ยวไอ้บีเกิลตัวนั้นหูมันหนวกหรือเปล่าฮะ
ตัวนี้ยังไม่ขยับ
เจ้าของเรียกไม่ได้ยิน
โอ้ นะอ่ะ
เอาไม่แน่นะฮะไม่แน่นะไม่แน่นะฮะ
ขึ้นมา เดี๋ยวนะครับ
อย่าเอะอย่าเอะไป
มาถึงตัวสัมผัสตัวได้ปุ๊บ เรียกฮะให้เรียกก่อนครับ
ให้มองหน้าแม่ไว้ครับ
เดี๋ยวนะ ให้เรียกก่อนฮะ
ให้เรียกครับ
พร้อมนะครับพร้อมนะครับ
พร้อมไหมครับ
พี่ต้องยืนคอยกำลัง
ใจโกะทางนี้
ใจเกไอ้โก้ไอ้โก้
ใจเลย
พร้อมนับ
1
1 2 3 ปล่อยหมาครับปล่อยหมา
2 3 ปล่อยครับ มา
อ้าว
เอา
ยังครับยังครับยัง
ยังนะฮะยังนะฮะยังนะฮะยังไม่ถึงมือเจ้าของนะครับเรียบร้อย
เรียบร้อย โอ้โหเดี๋ยว ใจโกะเมื่อกี้กับบีเกิลนี่พอๆกันเลยนะฮะ ลำพังมันอยู่มัน
ใจโก้ ใจโก้ทางนี้ ใจโก้ ใจโก้ เอานอนดีกว่ากูไม่ไปแล้วกูนอนแล้ว
คู่ต่อไป หมูนุ่มกับขุนศรีนะฮะ
เอาแล้วหมูนุ่มไปแล้ว
มาครับ
เราพาไป
เอาละครับ คุณเรกับคุณจีนะครับ
ไปไป
สูสีนะครับดูฮะดูจากไซส์ขนาดแล้วนะครับ
ตัวไหนหมูนุ่มครับ
นะฮะ
หมูนุ่มมาทางนี้ลูก ลักษณะจะไม่วิ่งนะหมูนุ่มเนี่ย
ลักษณะจะนอนเหมือนใจโกบเมื่อสักครู่นี้แล้ว
ไม่แน่นะครับไม่แน่
นะครับ
หมูนุ่มสู้ๆ
มีแผนที่เขาไปหาก่อนแล้วเดินมานะ
กระซิบกระซิบฮะ
เฮ้ยหมูนุ่มเจ้านายอยู่ทางนี้ไอ้น้องไอ้หนุ่มหมูนุ่ม
ทางนี้
เอานอนแล้วครับ เอาละครับมาครับหมดเวลา
นอนรอแล้วนอนรอแล้ว
เดี๋ยวเราจะนับครับ
พร้อม
1 2 3 ปล่อยครับ
2 3 ไปครับ เอา
มาทางนี้เหมือนกันเลยเว้ย มาทางนี้เหมือนกันเลยอ่ะ
แล้วก็
เรียบ
เรียบร้อย
มาทรงเดียวกันเลยฮะไอ้พวกปักพวกนายมันมาแบบหมอบหมดเลยฮะ
เรียบร้อย
อันนี้ออกแนวหมาขี้เกียจนิดนึงนะฮะไม่ยอมเดิน
นะสนุกสนานกันคู่สุดท้ายฮะ มาโคกับโชกุน
โชกุน
คุณช่วยหรือโชกุนกันละอ้าวคู่นี้สูสีฮะ
อ๋อ
ชิวาว่าขนยาวเหมือนกันฮะ
ไอ้หมูนุ่ม
นี่น้องมาโคนี่ผ่านมาหลายสนามนะฮะ
นุ่มเก่งมากครับ
แพ้มาทุกสนามเหมือนกัน
ไม่ทำให้ผิดหวังเลยสุดยอด
1 2 3ไปครับ
เร็วฮะเร็วมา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 เร็ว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 โอ้โห ไปนู่น ไปแล้ว
โอ้โหฮะออกตัวนำด้วยมาโค
รางวัลสุนัขสวยงามนะครับจะได้รับถ้วยรางวัลพร้อมกับอาหารสุนัขนะฮะจาก Smart Heart นะครับสำหรับรางวัลอันดับที่3ประเภทสวยงามนะครับได้แก่ นะฮะ น้องขุนศรีครับอันดับที่3นะฮะสำหรับอันดับที่2ประเภทสวยงามนะครับได้แก่ นะฮะน้องมาโค นะฮะอันดับที่2นะครับสำหรับอันดับที่1นะครับประเภทสวยงามนะครับได้แก่ หมูนุ่มครับผม
หมูนุ่มได้เฉยเลย สุดยอดเลย
ไม่เดินด้วยฮะอ้าว อันนี้เป็นสุนัขพันธุ์ French Bulldog นะครับนะฮะ ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะและนี่คืออันดับที่1ประเภทสวยงามนะครับ
เป็นไงบ้างคะวันนี้หมูนุ่มได้ตั้ง2ถ้วยแน่ อันนี้ได้ถ้วยสวยงาม อุ้ยถ้วยไหนสวยงาม
ไม่รู้เอาสักถ้วยหนึ่งแหละ
ใช่ แล้วก็อันนี้แข่งขันนะคะได้ที่5 เก่งมากเลยลูก
เออ
ใช่ไหม
เก่งมากสุดๆ
โอเคนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ติดตามสองหมูด้วยนะ
บายบายแล้วหมูนุ่ม
ไม่ไหวแล้ว ง่วง